สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวเราจะเอาม้าหินอ่อนมาลงไว้ตรงนี้นะทุกท่าน และแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็กลายเป็นที่วางคุทังกะละมังซ้อน ถ้วยชามมังกรถึงมีดเขียงนะ มันจะโล่งอยู่แล้ว เอามาวางไว้นะ เอามาวางให้มันรก นี่มันจะโล่งอยู่แล้วนะทุกท่าน เอ้า ม้าหินอ่อนมาวางไว้ตรงนี้นั่งกินลูกตะขบ ไม่ย่ายนะ เสียแสดงขนาดเลยโว้
ไอ้ดียาอ้างนะ หรือว่ามากระทอด
แล้วแต่
มือในดีเกียนเหรอ อ้างอ่ะ ไม่ค่อย
มาทุกท่าน เอาลงจากรถ โอ้ย จะฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่า หนักมากเลย
อ้วนจะให้เราช่วยเหรอ
หืม ช่วยอยู่เฉยๆ ดีกว่า นี่ทุกท่านเอาไว้นั่งกินลมชมวิว เดี๋ยวเอาไม้มารองก่อนทุกท่าน มันเดิงๆ โอเค แน่นแล้ว ผมเอาที่นั่งมาสี่อันนะท่าน จริงๆ มันมีหกนะ มันดะเดิงๆ อีกแล้ว ต้องหาไม้มารอง โอเค แน่น ปกติหมามันขึ้นมานอนเล่นนะท่าน ทีนี้ก็เราเอามาแล้วหมาก็ไม่มีที่นอน ก็เป็นเรื่องของหมาไป โอเค ทุกท่าน แจ๋ว หาผ้ามาเช็ดๆ หน่อยก็โอเคแล้ว ชุบน้ำก่อน อือหือ แจ๋ว ผ้านี่ก็เอาไว้ประจำตำแหน่งตรงนี้เลย เออ เปียกเมื่อไหร่ก็เช็ดเมื่อนั้น โอเคทุกท่าน ชุดม้าหินอ่อน ใต้ร่มต้นตะขบ นั่งกินตะขบ นะ ได้แล้ว เออ ผมเอามาที่นั่งสี่อันพอนะ จริงๆ มันมีแถมมากับตัวมันเนี่ยหกนะทุกท่าน มันมีเยอะอยู่นะ มีเป็น 10 เลย
ตา อันนี้มันอยู่หน้าศาลด้วยนะ
เออ แต่ว่าค่อยไม่เอา อยู่หน้าศาลก็เอาไว้ตรงที่เดิม มันไม้หินอ่อนเนี่ยเยอะมากทุกท่าน มีหลายชุดมาก อยู่บ้านแม่ก็ยังเหลืออีกสองสามชุดนะ อยู่หน้าศาลอีกชุดหนึ่ง วางไว้เฉยๆ ไม่ได้ใช้งาน วางตากแดดตากฝนไว้ ตากก็ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นปูน อยู่ยาวๆ เรียบร้อย เอาไว้นั่งนะทุกท่าน เออ ไว้นั่งแล้วก็มีอะไรให้กวาดตอนเช้า ใบไม้ เออ กวาดกวาดใส่โคนต้นไม้ หรือไม่ก็กวาดกวาดกองกันแล้วโยนให้ปลา เออ ตอนแรกผมว่าจะเอามาทาสีใหม่ แต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้ถลอกอะไรมากมาย ก็ยังใช้ได้อยู่นะ เอาสีเดิมมันนี่แหละ เออ ถ้าเราทาสีใหม่ ไอ้ลวดลายมันจะไม่มีไง เออ โอเค ใต้ร่มไม้นะ หรือว่าจะผูกเปลก็ได้นะจริงๆ นี่ เอาเปลมาผูก แต่ว่ามันจะเปียกอะดิ นี่ผูกกับเอาโน้นนะฮะทุกท่าน สบายนี่ผูกนี่แล้วก็โน้นนะ ผูกเปลได้นะ โอเคครับทุกท่าน เรียบร้อยนะ ไม้หินอ่อนนะทุกท่าน มันมีแบบพิงหลังด้วยนะ ผมเลือกเอาแบบนี้นะครับ แบบพิงหลังเหมือนจะเกะกะ <laughs> เออ มันเกะกะเกิน โอเค ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ